ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับผู้เข้ารับการอบรมโครงการเชิงปฏิบัติการด้านศาสนพิธีกร อำเภอเทิงนะครับ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการศาสนพิธีกรณอาคารเมตตา ประชาอุปถัมภ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าห้าเจ็ด โดยสภาวัฒนธรรมอำเภอเทิง โครงการอบรมครั้งนี้ได้รับเกียรติจาก นายชูศักดิ์สวัสดีปลัดอำเภอ มาเป็นประธานในพิธี บัดนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้วก็ผมขอเรียนเชิญนายชูศักดิ์สวัสดี นายอำเภอเทิงประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และรับคำกล่าวรายงานขอเรียนเชิญครับผม
ขอบคุณนะครับผู้มีส่วนร่วมนะครับในการช่วยเหลือ รวมทั้งคณะวิทยากรนะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่ได้ความกรุณานะครับมาร่วมดำเนินการฝึกอบรมในครั้งนี้เพื่อให้การอบรมดำเนินลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ นะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการพิธีกรด้านศาสนพิธีและการ ฝึกหัดพูดในครั้งนี้ต่อไปขอขอบคุณครับ
ครับ ครับตอนนี้ก็มอบ ปฏิทินศาสนาให้กับนายชูศักดิ์สวัสดีครับ กับท่านสจอาทิตาธรวันชัยธนวงศ์นะครับ ท่าน ท่านสจบุญตันเสมคำนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ขอเรียนเชิญท่านสจนะครับทั้งสองท่านจะเป็นท่านสจอาทิตาธรวันชัยธนวงศ์นะครับพบกับ กับผู้เขารับการอบรมก็ขอเรียนเชิญนะครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้านะคะท่านพระครูอุดมคณาภิรักษ์นะเจ้าแล้วก็ท่านพระครูธรรมรัตนประทีปนะคะท่าน ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเทิงนะคะธรรมอำเภอเทิงพี่สุนทรดวงแก้วนะคะแล้วก็กับเรียนท่านประธานในพิธีนะคะท่านปลัดชูศักดิ์สวัสดีท่านสจบุญตันเสนคำท่านสจสะอาดนะคะปัญญาดีแล้วก็ท่านพ่อกำนันชูสินค้าลงนะคะขอกราบสวัสดีนะเจ้าป้อ หลวงบ้านนะคะแล้วก็ท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะเจ้าข้าเจ้าอธิตาธรวันชัยธนวงศ์ค่ะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเขตสองอำเภอเทิงของเฮานะคะก็ อาจจะต้องขอได้เกริ่นสักหน่อยนะคะเกี่ยวกับโครงการดีๆเช่นนี้นะเจ้าเนื่องจากว่าเจ้าเคยได้ มานั่งฟังนะคะท่าน เจ้าคณะอำเภอของเฮานะเจ้าหลวงพ่อท่านพระครูดมคณาภิรักษ์ท่านก็ได้เปรยมานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดเป็นพิธีกรพิธีการเนื่องจากว่าประเดี๋ยวนี้ทุกๆตำบลของเฮาทั้งสิบตำบลในอำเภอเทิงเนี่ยเฮามีอยู่หลายหัววัดเหลือเกินแล้วการประกอบศาสนพิธีต่างๆเนี่ยด้วยความว่าพอมีหลากหลายขึ้นมามีคนเก่ามีคนใหม่เข้ามามีหลายท่านหลายคนหลายคนก็มีหลายครูบาอาจารย์นะคะหลายคนก็มีหลายความรู้ที่แตกต่าง กันไปนะเจ้าตามที่ท่านได้ศึกษาได้อบรมกันมาปรากฏว่าแต่ละครั้งแต่ละงานที่ได้ไปเนี่ยโดยเฉพาะทางหลวงพ่อนะเจ้าท่านก็ไปมาทุกวัดไปมาทุกที่ตามที่ได้ได้รับการเรียนเชิญมาท่านบอกว่าการประกอบศาสนพิธีหรือการอู้จ๋ากันเนี่ยแต่ละอย่างพิธีการเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปท่านก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะว่าเอ๊ะเราทำจะได้เนี่ยคือมันมีความเป็นรูปแบบที่เป็นพิธีการที่ถูกต้องตามหลักของศาสนพิธีที่เป็นไปในทิศทางที่รูปแบบเดียวกันที่ถูกต้องนะเจ้าเนื่องจากประเดี๋ยวนี้บ้านเมืองมันก็เปลี่ยนแปลงไปเราก็มีแขกบ้านแขกเมืองมากันหลายที่ทุกๆวัดทุกๆหมู่บ้านทุกๆตำบลก็จะมีการมีงานมีเรื่องของงานศาสนางานพิธีเข้ามาด้วยกันทั้งนั้นดังนั้นท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นเรานะคะเราก็น่าจะมีการอบรมนะคะมีการอบรมเพื่อความรู้เพื่อที่จะได้นำให้ทุกท่านนะคะซึ่งเป็นผู้เป็นหลักในการประกอบศาสนพิธีต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจะได้ยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติที่เหมือนกันนะคะซึ่งก็จึงเป็นที่มาของโครงการอันนี้เช่นนี้และโครงการนี้ก็จึงได้นำเข้าไปบรรจุอยู่ในสภาวัฒนธรรมอำเภอเทิงนะคะซึ่งในเรื่องของสภาวัฒนธรรมอำเภอเทิงก็ถือว่าเป็นโชคดีของชาวอำเภอเทิงของเขาแห่งนะเจ้าที่ว่า โอ้วันนี้ของมีลาก็คือมีทางท่านสุนทรนะเจ้าซึ่งท่านเป็นวัฒนธรรมอำเภอเทิงของเราเนี่ยท่านก็ได้มีการก่อตั้งรวบรวมนะคะสภาวัฒนธรรมอำเภอเทิงโดยมีลุงเจริญเมืองก้านแก้วเนี่ยเป็นประธานสภาวัฒนธรรมและมีคณะกรรมการแห่งหลายๆท่านซึ่งเป็นผู้ที่ทรงความรู้นะคะแล้วก็มีความรู้มีความเข้าใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเก่าคนแก่ของอำเภอเทิงเราก็ได้อู้กันนะเจ้าว่าเราจะเริ่มต้นในการค้นเอาเรื่องของศาสนพิธีหรือเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมต่างๆทั้งสิบตำบลในอำเภอเทิงเนี่ยมาบรรจุรวบรวมเข้าไว้ภายใต้โครงการภายใต้แผนของวัฒนธรรมอำเภอแล้วเราก็จะมารื้อฟื้นกันและก็จะมาส่งเสริมนะคะส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีบ่ให้มันห่างหายไปนะเจ้าเอาวัฒนธรรมประเพณีเก่าแก่ต่างๆที่มีอยู่ในแต่ละตำบลเป็นหลักเอามาเข้ามาอยู่ในแผนแล้วงบประมาณในการดำเนินการเพื่อ จัดงานรื้อฟื้นประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนั้นก็จะส่วนหนึ่งจะขออนุมัติผ่านองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะคะซึ่งในปีที่ผ่านมาเราก็เริ่มละนะเจ้าสำหรับสี่ตำบลและคาดว่าในปีต่อไปนะเจ้าวันนี้ท่านสจบุญตันเสนคำสจเขตหนึ่งเนี่ยท่านก็ให้ความสนใจในเรื่องของ สวัสดิการนะคะในเรื่องของคุณภาพชีวิตและงานส่งเสริมกิจกรรมวัฒนธรรมและประเพณีของอำเภอเทิงของเรานะคะท่านก็ถามนกอยู่ว่าเอ๊ะเราจะทำจะใดนกบอกว่าโดยเริ่มต้นทั้งหมดแล้วเดี๋ยวก็คงจะคือสภาวัฒนธรรมอำเภอเทิงของเขานี่แหละรวบรวมนะคะวัฒนธรรมหลักของแต่ละตำบลขึ้นมาทำเป็นแผนของวัฒนธรรมของอำเภอของเราที่ได้หลังจากท่านทำแผนออกมาเรียบร้อยแล้วว่าท่านจะส่งเสริมในแต่ละส่วนในแต่ละตำบลในโครงการอะไรบ้าง หมู่เฮานะคะในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายโดยท่านนายกสรัญจิตนิยไพรัตน์และสจในพื้นที่ทั้งสองท่านเราก็จะรวบรวมเอาโครงการต่างๆของท่านนี่แหละค่ะเข้าไปไว้ในแผนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเพื่อขอรับการจัดสรรงบประมาณในการดำเนินการเพื่อส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของเราต่อไปนะคะวันนี้นี่คืออีกโครงการหนึ่งที่เป็นผลงานของวัฒนธรรมอำเภอที่ยื่นผ่านงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายก็ขอให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมทุกท่านนะเจ้าขอให้ได้รับความรู้จากวิทยากรผู้ทรงความรู้ของเรานะคะวันนี้แล้วเราก็จะได้ไปปฏิบัติ ในส่วนของกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อมันเป็นแบบแผนเพื่อมันเป็นเอกลักษณ์เพื่อมันเป็นส่วนที่ถูกต้องของการดำเนินการทางด้านของศาสนาของเราเจ้าเจ้าก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทุกๆท่านนะคะคงหลังจากนี้ต่อไปในในส่วนของอำเภอเทิงของเราทุกๆหมู่บ้านทุกๆตำบลเราคงจะมีลักนะเจ้ามีนักพิธีกรพิธีการทางด้านศาสนาที่มีความรู้ที่มีความสามารถแล้วสามารถปฏิบัตินะคะนำเอาพี่น้องประชาชนหรือชาวพุทธศาสนิกชนของเขาเนี่ยได้สามารถดำเนินการตามพิธีการที่ถูกต้องได้นะคะขอบคุณทุกท่านนะเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับก็ขอขอบคุณท่านสจอธิกธรวันชัยธนวงศ์ครับ สจเขตสอง นะครับต่อไปก็ ขอเรียนเชิญท่านสจบุญตันนะครับแสงคำ ผู้ป้าครับผู้เข้ารับการอบรมขอเรียนเชิญนะครับสจเขตหนึ่งอำเภอเทิงของเรานะครับ
ครับกราบนมัสการพระครู ท่านพระครูอุดมคณาภิรักษ์ครับและท่านรอง ท่าน รองหนึ่งจำมาได้นี่ ครับก็ ท่านรองนะครับท่านรองเจ้าคณะอำเภอนะครับแล้วก็ เรียนท่าน ประธานสภาวัฒนธรรมนะครับท่านสจ อาทิตย์ธรนะครับท่านกำนัน สุคิด แล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับวันนี้ผมดีใจนะครับที่ทางสภาวัฒนธรรมของเรานะครับได้ ขึ้นเอา ส่วนนี้เข้ามาอบรมเนื่องจากว่าชีพตำบลของเรานะครับร้อยห้าสิบหกหมู่บ้านพิธีการบางครั้งมันบ่เหมือนกันนะครับเพราะว่าไปมาหลายงานบางบางงานกันเนี้ยไปแห่งอย่างหนึ่งบางงานกันเนี้ยไปแห่งอย่างหนึ่งถ้าว่ามาเนี่ยจะนี่เรามาอบรมกันมาพึ่งกันเนี่ยเป็นว่าอำเภอเทิงเป็นอำเภอเทิงแล้วทำพิธีการทางศาสนาถ้าทำอย่างเดียวกันหมดมันไปที่ไหนมันก็คงจะสบายใจนะครับ หลายๆอย่างนะครับที่ผมไปมาแม้แต่ว่างานขาวดำงานศพเนี่ย ไปเดี๋ยวนี้ทางเราดีหน่อยศพเอาปลาแล้วก็ยืน ที่อื่นเป็นยังยืนอยู่นะครับเดี๋ยวบางครั้งเป็นมาเอาก็ยืนเขาก็แปลกใจเป็นก็คงจะแปลกใจนะครับแต่ว่าถ้าว่ามาครั้งนี้ถ้าว่าปฏิบัติเหมือนกันหมดทุกหมู่บ้านทุกวัดในเก้าสิบกว่าแปดสิบเก้าสิบกว่าวัดของอำเภอเทิงนี่ผมใครฮือมันเหมือนเดียวกันใครหันว่าคนอำเภอเทิงทำอย่างเดียวกันเป็นประเพณีแท้นะครับอันนี้ก็ในวันนี้นะครับก็ดีใจด้วยนะครับที่หมู่เฮาได้เข้ามา มาอบรมหรือว่ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับพิธีกรกับท่านสจสะอาดปัญญาดีอันนี้กับพิธีกรเอกของเมืองเชียงรายของเราแล้วนะครับเป็นสจด้วยก็ขอให้ท่านทั้งหลายนะครับจงตั้งใจทำเอาความรู้ที่ท่านสจ หรือว่าพิธีกรหลายๆท่านนะครับคือท่านก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจเอาไว้เอาไว้ในใช้ในกลุ่มของเราคือนั้นเป็นสำเร็จเป็นผลดีของหมู่เฮาด้วยนะครับฉะนั้นก็ผมว่าขอให้หมู่เฮาจงตั้งใจครับฟังเอาวิทยากรในวันนี้เลยครับขอขอบคุณครับ